สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวท้อง8 เดือนครับ ท้อง8 เดือนครับถ่ายสูง135ครับตัวนี้ครับ ลูก3ในท้องครับประมาณนี้ครับนม4เต้าครับ ประกันท้อง100%ครับ แข้งขาประกันให้15 มือครับพี่น้องครับถกถอนครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับ ที่สำคัญคือเพิ่นหนังหนาแล้วก็ท้องน้ำครับตัวนี้ครับ คราบดำๆนี่คือเพิ่นนอนนะครับ นอนเกียร์ขี่ครับคราบดำๆครับ หนาแห้งครับตัวนี้ครับ เปิดไว้29,000ครับพี่น้องครับ ราคานาเลี้ยงครับตัวนี้ครับ29,000ได้งวดทองครับบ่ต้องรอโดนครับ ท้อง8 เดือนแล้วเด้ครับพี่น้องครับท้อง8 เดือนแล้วครับ กีบเล็บขอเท่างามครับ นมสีเต้าน้ำลางสวยครับ หน้าตาสดใสครับตัวนี้ครับงัวครับ อุ้ยอ่างใหญ่แห้งครับแม่นี่ครับ29,000เท่านั้นครับท้อง8 เดือนครับ ท้ายสูง135ครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับตัวนี้ครับ ส่งฟรีได้100 โลครับ29,000ครับจมูกสีดำครับ หน้าขากีบเล็บขอเท้างามครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับปล่อยเข้าเลยครับเขาในคอกนี่ปล่อยเข้าเลยครับ บ่าวตึงปล่อยเข้าเลยครับบ่ผูกครับพี่น้องครับ งัวเลี้ยงง่ายครับลักษณะนี้ครับงัวหนาๆพุ่มๆครับ อ่างใหญ่ๆครับบ่มีจอยครับหนังหนาครับ ท้อง8 เดือนครับตัวนี้ครับ อยู่บ้านนาหวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ครับหน้าตาครับพี่น้องครับเบื้องหน้าตาครับ บ่าวตึงปล่อยเข้าเลยครับเข้าในคอกครับ ส่วนมากบ่ค่อยผูกงัวครับย่านเพิ่นของครับ ของขาของรักครับพี่น้องครับ ถ้าสนใจโทรมาครับพี่น้องครับงัวทอง8 เดือนครับ29,000ครับนาเลี้ยงครับตัวนี้ครับ นาดีสดดีครับ งัวอยู่บ้านนาหวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เดี๋ยวพายางเบิ่งรอบๆครับ ไปละไปอู้เพจดำดีครับ ดำดีครับยืนเชิดดีครับ นางหนาย่นย่นครับ29,000ครับพี่น้องครับได้งัวทองครับสูง135ครับ พ่วงหางใหญ่ครับดกดำดีครับ นี่ครับหน้าตาครับ กีบเล็บขอเท้างามครับ ตื่นกล่องครับกล่องจ่องเพิ่นครับ กล่องจ่องหนาครับตื่นกล่องครับ ลูกสามในท้องครับประมาณนี้ครับ มากเป็นหนังหนาแล้วก็ท้องครับตัวนี้ครับ ย่านกล่องครับ วันนี้ตะกล่องบ่าวตึงครับ ท้องใหญ่แล้วครับอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายนะครับ เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งนี้มีจุดด่างๆครับ นี่ครับเป็นสัญลักษณ์ เพื่อสิบ่หลงหมู่ครับในฝูงครับ 29,000ครับส่งฟรีได้100 โลครับพี่น้องครับงัวท้อง8 เดือนครับ หนังหนาดีครับน่าเลี้ยงครับตัวนี้ครับ ไปหางัวเลี้ยงครับแม่คอกแม่รักครับแล้วก็งัวทองนะครับก็แนะนำครับตัวนี้ครับพี่น้องครับ หนาแห้งครับ ได้ความหนาได้ทองนะครับ งัวอยู่บ้านนาหวาเด้อครับเด้ออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งคือเก่านี่แหละครับ งัวบ่ดื้อบ่ซนครับพี่น้องครับ แข้งขาเงาหางเพศดำ พ่วงหางใหญ่ดีครับสดดีครับ สนใจโทรมาครับ แอดไลน์เข้ามาก็ได้ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเด้อเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ Facebook อะ บ่าวตึ๋งปทุมราชละครับแฟนเพจครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันอีกคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม